สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มกุ้งค่ะ นี่ค่ะก็พ่อกับแม่ค่ะ ก็ทำอาชีพฟาร์มกุ้งค่ะเนาะพ่อแม่กิฟทำอาชีพฟาร์มกุ้งค่ะนี่ก็เป็นบ่อกุ้งของเราจ้ะแล้วก็วันนี้เราก็มานี่แหละจ้ะพาโรเบิร์ตมาตกปลาค่ะ Fishing Man <laughs> ก็ตกปลาที่บ่อกุ้งเลยแหละค่ะเนาะเดี๋ยวแล้วก็นี่แหละค่ะเราก็จะพากันมากินข้าวเที่ยงที่นี่ค่ะเนาะก็กิฟก็ออกมาเล่นนาค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนาะกิฟก็จะพาทุกคนมาดูฟาร์มกุ้งนะคะ แล้วก็มาดูโรเบิร์ตตกปลาค่ะ ว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ <laughs> เอ๊ะเบนจะคลาฟัว
Ja, ik ga daar vissen.
แต่ว่าโรเบิร์ตต้องไปตรงโน้นจ้ะตรงโน้นจะมีปลาค่ะเนาะเดี๋ยวไปโรเบิร์ตนี่โรเบิร์ตก็มีทุกอย่างค่ะนี่มีของเขาเนาะ
Oké.
<laughs> เก้าองเก้าอี้ไปไป
Oké.
Success <laughs> นี่ก็เป็นเถียงนาจ้ะเนาะเถียงนาที่อยู่ที่ฟาร์มค่ะน้องกิฟก็นอนทุกวันจ้ะนี่นอนเฝ้ากุ้งทุกวันค่ะนู่นไปแล้วจ้ะเขาเอาอาหารกุ้งให้แล้วค่ะ
Jo, doei.
แล้วก็เดินไปละ <laughs> บิเดียไปไหนลูกโอ้ยบิเดียชอบมากเลยจะมีที่วิ่งเล่นเนาะนี่ค่ะก็เป็นข้างหลังฟาร์มกุ้งค่ะ จะเป็นไอ้กุดโง่งค่ะ อันนี้เป็นที่สาธารณะค่ะ ชื่อกุดโง่งเนาะบริเวณนี้จ้ะนี่ปลาก็เยอะมากเลยค่ะ บางครั้งก็มีคนมาตกปลาจ้ะโรเบิร์ตเขาก็ชอบมาตกค่ะ แต่ว่าโรเบิร์ตไม่ได้สักตัวจ้ะเนาะนี่ก็เป็นด้านหลังค่ะ นี่ก็เป็นคอกหมูค่ะนี่ หมูน้องกิฟก็เลี้ยงหมูด้วยจ้ะบิเดียไปไหนลูกโอ้ยตาวิ่งตามไม่ทันแล้วบิเดีย <laughs> โอ้บิเดียขึ้นมาแล้วระวังนะลูกพ่อระวังเด้อเออขึ้นมาลูกนี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศบนเถียงนาจ้ะนี่บ่อกุ้งก็ยาวไปยันโน่นเลยจ้ะไอพ่อกับแม่กิฟเลี้ยงกุ้งก้ามกรามค่ะเนาะก็โน่นเลยค่ะ ยาวลงไปเลยเถียงนาน้อยลงไปจ้ะส่วนของโน่นจ้ะเถียงนาตรงโน้นก็เป็นของป้ากิฟค่ะโน่นก็ยาวลงไปโน่นเลยค่ะเนาะยาวลงไปเลยเถียงนาน้อยไปค่ะ ก็เถียงนาน้อยน้องกิฟก็ทำจ้ะนี่เดี๋ยวซูมดูก่อนโรเบิร์ตทำอะไร <laughs> เราก็ทำอาชีพนี้มาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ ไปไหนคะ กินข้าวเสร็จแล้วเหรอคะฮัลโหลบิเดีย จะถ่ายรูปเองเหรอ <laughs> โอ้ยบิเดียจะถ่ายรูปเองนะจ๊ะนี่แม่ป้อนข้าวค่ะ กินข้าวกับกล้วยค่ะบิเดียกินง่ายมากเลยจ้ะกินดีดีจ้ะนี่แม่กิฟก็เพิ่งจะออกมาค่ะ ได้รถซาเล้งค่ะกับนี่แหละค่ะ กับอาหารจ้ะเตรียมตอนเที่ยงจ้ะเนาะเอาไว้กินปลาพงปลาเผากันจ้ะนี่ค่ะเขาก็ปลูกค่ะ แม่กิ๊ฟเป็นคนชอบปลูกค่ะ ก็มีต้นมะม่วงจ้ะนี่ตรงนี้ แล้วก็ต้นสักก็มีค่ะนี่สูงสูงนะจ้ะสูงกว่าต้นมะม่วงเนาะต้นสักก็มีจ้ะต้นอะไรอีกนี่ แม่ผักหวานบ่นี่ นี่ก็ต้นเป็นต้นผักหวานจ้ะนี่แม่ก็ปลูกเอาไว้กินค่ะมะละกอก็มีจ้ะนี่ ต้นมะละกอค่ะ แล้วก็ต้นขนุนก็มีค่ะ นี่จ้ะขนุนก็โตแล้วค่ะ สูงละ นี่ก็เป็นต้นสักค่ะ นี่แหละจ้ะเนาะแม่กิ๊บเป็นคนที่ชอบปลูกมากค่ะ ขยันมากเลยจ้ะแล้วก็นี่ก็เป็นต้นมะละกอค่ะ ต้นเล็กๆยังไม่โตจ้ะฝั่งโน้นก็มีจ้ะแม่บอก ฝั่งโน้นมีอะไรบ้างแม่ มีอย่างแน่
มีกอไผ่เลี้ยงน้องแล้วก็มี
มีกอไผ่ด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นคอกหมูจ้ะนี่ น้องกิฟก็เลี้ยงหมูด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวกิฟจะพามาดูหมูจ้ะบิเดียมาดูหมูหรือเปล่าพาบิเดียมาดูหมูหน่อยค่ะ อันนี้อุดอุดนี่จ้ะมีสามตัวค่ะ นี่ตัวที่หนึ่ง <laughs> นี่ค่ะเขาก็อยู่คนละคอกกันเนาะสองแม่หมูอีหยังนี่แม่ แม่ หมูอีหยัง โอ้โรเบิร์ตได้ปลาจ้ะเดี๋ยวกิ๊บไปหาโรเบิร์ตก่อนจ้ะ Tilapia
Ja.
ปลานิลจ้ะ
Kijk maar.
Waar heb je gevangen deze?
Joehoe. Hier.
โอ้ตกบ่อนี้จ้ะโอ้ยบ่อเล็กๆนี่บ่อ Heel klein เอ๊ะ
Maakt niet uit.
โอ้ยถ้าบ่อเล็กอย่างนี้ไม่ได้จะไม่รู้จะว่ายังไงละ <laughs> อันนี้ทอยยังนี่
พอสูบน้ำ
โอ้อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำจ้ะบางครั้งก็สูบน้ำเข้าบ่อเนาะนี่จ้ะนี่ก็เป็น
ปลาเด้อ
ระวังมือ Voorzichtig met jouw hand อ๋อ
Ja.
ได้หรือเปล่า Voorzichtig
Hij springt er weer uit.
อย่านี่แหละค่ะ เราตกปลาโรเบิร์ตก็จะตกปลาไปเผาค่ะ ตอนเที่ยงจะดูจะว่าโรเบิร์ตจะได้กี่ตัวเนาะนู่นเขานั่งสบายจ้ะใต้ต้นมะพร้าวเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นเถียงนาน้อยจ้ะน้องกิฟ <laughs> น้องกิฟก็มาทำที่นี่ค่ะ น้องกิฟขี้อายจ้ะเขาไม่กล้าเข้ากล้องค่ะ
ไม่หาพรีเซนเตอร์
<laughs> เดี๋ยวกิฟจะไปถ่ายใกล้ๆจ้ะนี่ <laughs> เนี่ยจ้ะเนาะเถียงนาเย็นดีมากเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะ ก็เป็นฝั่งหนึ่งค่ะ นี่เนาะที่กิฟถ่ายบนเถียงนาจ้ะลงมาไปสุดตรงโน้นแหละค่ะ ตรงที่มีน้ำเนาะนี่จ้ะโอ้ยเถียงนาคือเป็นตะนอนดีแท้
มานอนเล่นพี่ก็ได้
เย็นดีเนาะ
ลูกภาพบิเดียวแล้วนี่
โอ้เย็นดีบิเดียกินข้าวอยู่ เออ แม่ป้อนข้าวอยู่ นี่ค่ะอาหารปลาของโรเบิร์ตจะผสมแล้วเนาะนี่ค่ะเมื่อวานไปซื้ออาหารปลามาจ้ะ Fishing Man ค่ะ
อือฮึ
ได้ไปแล้วหนึ่งตัวจ้ะดีใจมากเลยนี่น้องจิ๊บก็เอามา
เนาะ
ใส่เอาไว้ตรงนี้จ้ะใส่น้ำเอาไว้เนาะ
ไม่ให้ลูกฉันไม่ให้ลูกฉัน
เออ นี่ค่ะน้องจิ๊บก็ปลูกต้นไม้ไว้หลายต้นจะมีต้นกล้วยค่ะแล้วก็ต้นไผ่เลี้ยงน้องค่ะแล้วก็ต้นอะไรคะบอกหน่อยค่ะ ไม้ยางนาแล้วก็ ไม้สักทองจ้ะนี่
ไม่ยุง
ไหนไม้พยุงต้นไหน
โอ้ย
ไม้พยุงโอ้ต้นแบบนี้เหรอต้นพยุงนี่เหรอ แล้วก็ฝั่งโน้นก็เหมือนกันบ่คือกันบ่เออฝั่งโน้นก็เหมือนกันจ้ะแล้วก็มีนี่แหละค่ะห้องน้ำแล้วเนาะน้องกิ๊บไปเอาแหมาแล้วจ้ะเตรียมหวานกุ้งค่ะไปกินเที่ยงเนาะ นี่ค่ะเตรียมตัวละ โรเบิร์ตได้หรือเปล่าเฮ้ย heb je iets gevangen
Ja, ik heb iets gevangen.
<laughs>
Eentje.
โอ้ได้ตัวเดียวจ้ะยังไม่นี่เลยเอ้า ไหนโชว์ฝีมือหวานแหสิ หวานให้มันแตกเด้อ <laughs> อันนี้เป็นบ่อกุ้งจ้ะเนาะไม่ไม่ค่อยมีปลาหรอกค่ะ
คันว่าบ่แตกอย่าเอาลงเด้อ
<laughs>
จากความอยู่ตั่ว
เอาไหนบอกว่าหวานแหเก่งเนาะ เอา หนึ่งสอง โอ้ แตกปานนันตัว เก่งเถอะวะ อืม เทื่อเดียวสิบ่พ่อต้มอยู่บ่ นี่ค่ะ ได้แล้วขึ้นมาแล้วมา ไหนมาดูสิได้จักโล
บ่ถึก
ฮะ โอ้บ่ถึกปานใดเนาะ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะ อืม กุ้งไปใส่หมดนี่
กุ้ง
กุ้งไปนอนเว้นบ่
กุ้งกะละมังลอยน้ำไปหมดแล้ว ลากงมขายไปเบิดแล้ว
เขาลักงมขายไปหมดแล้ว โอ้ยมันคือตัวน้อยแท้
เดี๋ยว
เอาไปเลย จักเดือนละนี่กุ้ง
โอ้ยอันนี้กุ้งไหม อันกุ้งเก่ามันมีกุ้งเก่านะมันซื้อกันเลยว่าน้อง
โอ้อันนี้กุ้งใหม่จ้ะจักเดือนละ
สามเดือนละทันได้ใหญ่อยู่
กุ้งสามเดือนจ้ะอันนี้แต่ว่าเราจะเอาตัวโตๆจ้ะ เอาตัวโตๆไปกินกันค่ะตัวเล็กก็เอาให้เขาไปว่ายน้ำก่อนจ้ะเนาะ นี่ค่ะน้องกิ๊บเก็บตัวเล็กลงบ่อจ้ะให้เขาไปว่ายน้ำก่อนค่ะเนาะอันนี้ยังไม่พอขายจ้ะอันนี้สามเดือนค่ะอันนี้จะเป็นกุ้งเก่ากับกุ้งใหม่ผสมกันค่ะนี่จ้ะกุ้งเก่าก็จะตัวโตเนาะ เอ้าวันอีกพ่อพ่อกินได้นี่ <laughs> บักหลายคนหนึ่ง <laughs> เอาเอาอีกจักเทียนะสองเทียพุ่นละโรเบิร์ตได้อีกแล้วค่ะปลาไหนไปดูสิได้ตัวโตหรือเปล่า Grootfish Grootfish
Ja, die kant terug toch? Die gaan we niet uit.
Even kijken. โอ้
Heel klein.
ปลานิดหน่อยตัวนี้
Nooi, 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 nooi.
ปลานิลน้อยนี่ใครเนี่ยอะไรนะทิลาเปียเอาไปโยนทิ้งจ้ะโยนทิ้งเออโยนลงบ่อเอา
Is ook honger. Ze hebben overal stekels deze.
อย่าแหลมแหลมไปตัวเล็กไป
Ik voel niks aan de hengelwam. Ik denk van, hm, wat is dit?
นี่ โรเบิร์ตบอกว่าไม่ได้นี่เลยจ้ะไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะ
Babytje.
baby เท่ากับบิเดียเลยนี่ค่ะเรามาหว่านแหเอาปลาก่อนค่ะเอาพร้อมหรือยังคะหนึ่งสองไปเลยโอ้หมานมาเนาะเนาะเอาแบบรอบเดียวได้เผาอิ่มเลยอ่ะ <laughs> เออกุ้งก็มีป่ะบ่อนี้ก็มีกุ้งจ้ะแต่ว่ากุ้งไม่เยอะค่ะส่วนมากจะเป็นปลาเนาะเอาเบิ่งกันนะได้จักตัวคือว่าปลาหลายแท้ <laughs> จักได้จักตัวบ่บุคือบ่แล่นออกว่าติเดี๋ยวเบิ่งก่อนปาดโรเบิร์ตก็มาใกล้เกินไปให้โรเบิร์ตบ้างเนี่ยพ่อถือไปให้แล้วเบิ่งผุ่นไปหนูสิถือเอาถุงกุ้งดอกไปให้โรเบิร์ต <laughs> ครั้งเดียวจ้ะโอ้ยเผาอิ่มเลยเออไป <laughs> เรือตัวโรเบิร์ตเด้แต่เสาจนสวยเด็ดปานนิดหน่อยตัวเดียว
Grote of... Uh...
โครดออกคลายอกใช่เปิดให้แล้ว เบิ่ง
Oh, die ook. Dat is leuk.
เออ
Vangen.
โอ้ปลายังปลาทับทิมบ่ปลา
ถุงปลา ถุงปลาไม่นะ
ได้เยอะเลยจ้ะนี่พอละแกะออกเรียบร้อยค่ะเอาแต่ตัวใหญ่พอไปแล้ว เอาแต่ตัวใหญ่ๆไปเผากับพ่อจ้ะเอาตัวใหญ่ๆแมนเอาเลือกเอาตัวใหญ่ตัวน้อยเอาไปปล่อยสองแล้วเนาะอ๋อสองอุ้ยโอ้
Niet waar.
สามตัวสี่ตัวก็พอแล้วพ่อ
ไปหมดเลย
อ๋อมันตัวน้อยบ่อย่าสิปล่อยพอแล้วนั่นแหละพ่อหาตัวพอแล้วพอแล้วจ้ะพอแล้วไปพ่อพอแล้วพอแล้วมันมีกุ้งน้ำไหมทั้งบักหอยกับมีไหม
บ่
จ้ะพอแล้วพอแล้วหาตัวนี่เอาไปปล่อยพ่ออันนี้ปล่อยจ้ะตัวเล็กอยู่เนาะยังกินไม่ได้ค่ะอ่ะเทลงเลยพ่อเออพอแล้วเดี๋ยวจะกิ๊บก็จะไปนี่แหละค่ะทำปลาเผาเนาะแล้วก็กุ้งเผาอยากกินข้าวตอนเที่ยงเนาะแล้วก็ให้โรเบิร์ตเขานี่เลยจะตกเบ็ดก่อนรออยู่ตรงนี้เลยนะสกัดอีคาโก้กันยะ
Ja.
โอ้ยบิเดียเล่นน้ำจ้ะนี่อยู่กับป้ากิฟค่ะอันนี้เป็นพี่สาวของแม่จ้ะ
อืม
นี่สนุกไหมคะโอ้
อืมอยากเอาขาลงเหรอนางแล้วเบิ่ง
ย เออ สิวขาลงนี่นั่น
เบิ่งนะ นั่นนั่นเอาขาลงเหรอนางแล้วเบิ่ง
เออ อยากกันนั่นเลย
นี่
<laughs> โอ้ย
จากนางลุก
โอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยอาบน้ำบิเดียนี่ตักน้ำฝนนี่นี่จ้ะก็มีตุ่มน้ำฝนด้วยค่ะนี่น้ำฝนเอาไว้ใช้จ้ะโอ้ยโรเบิร์ตเผาไอ้นี่ค่ะเชฟนะคะเผาปลาจ้ะทำปลาเผานี่สี่ตัวตัวหนึ่งกำลังมาจ้ะนี่ก็นี่แหละค่ะเผา กิน
Eentje daar.
ที่นาจะกินเที่ยงด้วยกันเนาะอืม
Wakker worden.
<laughs> ยายรับโทรศัพท์ยายเสียงดีจังเลยอร่อยไหมคะนมโอ้
เออน้ำแข็งอยู่พี่มีอยู่ได้หรอถามว่ามาน้ำรถทางนี้นั่น
ย อามเอาเอาใส่ปากดีๆลูกใส่ปากดีๆเดี๋ยวมาม่าทำให้อ่ะใส่ตรงนี้อย่าไปโอ้ยอันนี้ใส่ตรงนี้ลูกคุชโซอ่ะตัวมาอ้ามก่อนกินนมก่อนคุชโซอันนี้ก็หลานจ้ะมาพากันกินข้าวด้วยกันเนาะนี่โอ้ยโรเบิร์ตไปถ่ายนี่ค่ะไปถ่ายคอกหมูอยู่นั่น <laughs> อุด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 โอ้ยหมูกินข้าวเที่ยงหรือยังโอ้ยน่ารักนะน้องกัสทำอะไรคะดูหมูบ่ลูกเบิ้งหมูบ่ย่านหมูบ่ขึ้นไปอยู่สูงแท้
บัวค่ะ
<laughs> บ่ครับว่าซั่นว่าแม่นย่านหมูขึ้นไปอยู่สูงแท้ลงมากินข้าวแม่ปลาซุกเลยเด้อนั่นบิเดียกลัวไหมลูกกลัวหมูไหม
Hier. Kijk eens.
อีเสร็จ <laughs> หมูลูกหมูหมูหมูน้อยนี่
Varken.
ชอบไหมโอ้ย บิเดียชอบหมูเลยจ้ะนี่ ไป ป้าป้าไปกินข้าว Lunchtijd
Lunchtijd, Lydia.
เยอะไปกินข้าวกับลูก
Kom maar.
ไปไป
Alweer varken
โอ้โรเบิร์ตบอกว่าปลาใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ นี่
Hop.
โอ้คุโซ นี่จ้ะร้อนๆเลยเนาะ อ๋อ อ๋ออ๋อหนูไม่ต้องเข้ามาลูกให้ไปหาน้าเอี้ยงก่อนลูก ไปหาป้าก่อน
Garnalen ook klaar.
น้องบิเดียจะมาหาเตาไฟจ้ะ อันนี้ก็กุ้งค่ะ กุ้งก็ต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะเราก็ไม่เผาค่ะ เพราะว่าเราถือเคล็ดค่ะ เราก็ต้มเอาจ้ะเพราะว่าเราเลี้ยงกุ้ง ถ้าเผาแม่บอกว่าเดี๋ยวจะน็อกจ้ะกุ้งจะน็อกเนาะกิ๊บก็ไม่รู้จ้ะ อืม นี่แหละเดี๋ยวกิ๊บก็จะไปตำส้มตำแล้วค่ะ จ้ะเดี๋ยวกิ๊บก็จะตำส้มตำก่อนจ้ะ เอาพริกใส่ก่อน ผู้ใดฟันบอกฮุงคือฟันหลายค่ะเถอะ
เนี่ยเอามาสามหน่วย
ป้าแต่ป้าฟันมาเลยป่ะ
อืมเอามาสามหน่วย
ยานบ่อิ่มป่ะเอ้า <laughs> เฮียต่ำหมด สกัดก็มาเฮียใกล้
เหลือเหลือไว้แต่เขาเบิ่งกัน
<laughs> นี่เลยจ้ะตำกินที่ทุ่งนาจ้ะเอาบรรยากาศจ้ะกินกับญาติๆเนาะ
แสงใส่งาน
หนูบ่ต่ำมาได้นี่แม่ป่ามันหลายพอเนาะ เออโอ้ยพี่เดียนี่จ้ะกิ๊บก็ใส่มะเขือเทศเลยค่ะมะนาวจ้ะเนาะ ไม่มีน้ำมะขามจ้ะวันนี้ไม่ได้เอามาค่ะก็ใส่ที่เรามีเนาะแล้วก็มะกอกจ้ะก็เปรี้ยวเหมือนกัน นี่ กิ๊บบีบใส่เลยจ้ะ มะกอก
คุณมันเอา
โอ้อันนี้มันแข็ง นี่ ตำใส่เลย
จอใส่มาหลาย
มะกอกแซ่บแซ่บจ้ะ มะกอก
แต่งตัวสวยเลย
นี่ <laughs>
แต่งตัวสวยจังเลย แต่งตัวสวยจังเลย
ใส่น้ำปลาร้ากันเนาะ ตำเยอะหน่อยจ้ะปลาร้านัวมากเลยค่ะเนี่ย แล้วก็ใส่โอ้น้ำปลาใส่อยู่บ่นี่คือ อาใส่นิดนึงค่ะน้ำปลา แล้วก็ผงนัวจ้ะ ผงชูรส พอแล้วค่ะ อืม แล้วก็โคเล่โคเล่จ้ะ เอาซิมจะข้าวกัน ชิมก่อนจ้ะแป๊บนึง
น้ำลงเลย
โอ้แซ่บเลยไหมปะ บกกอกออกมาแต่ใส่คือแซ่บใช่ไหมปะ
กรอบอันนั้นกรอบต้นของอะไรเนี่ย
ปลาบางฮุงมันหลายมันสิแซ่บบ่ล่ะนี่ฮึ ตำเหมือนเลยบ่ตำถาดเดียวก่อนเนาะ แม่ป้าตำถาดเดียวเด้อ เออ มันเยอะจ้ะเดี๋ยวมันจะไม่แซ่บ กิ๊บตำถาดเดียวก่อนเออ เอาโคเล่โคเล่เลย ซื้อใส่ล่ะ เอิญมาแม่เอิญนะจงมาสไปพร้อม <laughs> บรรยากาศจ้ะเนาะอู้บรรยากาศลมเย็นดีจ้ะ <laughs> ก็มาเรียป่ะป่ะ ใบหนักค่ะ ชิมก่อนค่ะ
อร่อยเลย
อืม
อร่อยเลย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วตักสองถาดจ้ะเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
คนเยอะค่ะ แบ่งกัน
อร่อยเลย
อืม
อร่อยเลยอร่อยเลย
เดี๋ยวไม่อิ่มค่อยตำใหม่
อร่อยเลย
อืม <laughs> เอาบิเดีย เออเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วกินแล้วลูกกินเลยจ้ากินเลยไหมป้า
กองเขา เดียว เดียวกองเขา
Hallo, vis.
นี่จ้าข้าวเที่ยงเราค่ะเรียบร้อยจ้าเนาะ
ไปป้ามายางมาลูก
ส้มตำปลาเผากุ้งเผาจ้าต้มหอยค่ะนี่
มาแม่เด้อเอากองเขามายางมา
Oeh, wat is dat hier?
น้ำจิ้มแม่ก็ทำมาจ้ะนี่น้ำจิ้มมากินเมี่ยงปลาเผาค่ะ นี่แหละจ้ะเนาะ ก็มีขนมจีนก็มีค่ะนี่ กุ้งเป็นกองเลยอ่ะกินลูกออกัสหิวข้าว
เออก่อนเนาะ
อ่ะน้องบิเดียน้องบิเดียกินข้าวก่อนลูกกินกุ้งกับปลาให้ป๊าป๊าป้อน
Zap hier?
อืม
น้ำผมไม่น้ำผมไม่
ไปไหน บิเดียอยากว่ายแต่น้ำจ้ะไปไปไป
บิเดีย
กินข้าวกันเลยค่ะ
นั่งลง
มาจ้ะทุกคนมาทานส้มตำด้วยกันค่ะโอ้แซ่บมากเลยจ้ะได้บรรยากาศมากเลยเนาะกินข้าวที่นาจ้ะเอาบิเดียบิเดียก็หิวน้ำ ไป ออกัสอร่อยหรือเปล่าเนาะออกัส
แซ่บไหม แซ่บไหม
อ้าว บิเดียกินไอ้นี่เอาพอ
ตัวแต่มันบ่มีน้ำน้ำมันเป็น
อ้ำกันลูกเอา
ไม่ได้หันมาใส่
จับว่าไม่ปาก
แซ่บ
บอกเสียงดังเลยว่าเป็นหยัง
อร่อย อร่อย
อร่อยมาก
อ้ำเลย
อ้ำเลย เดี๋ยวมาม่ากินสิครับ ลูกหิวนอนตอนนี้ กินหรือยังคะ
กินเลยสองคำเลย
หนูกินข้าวหรือยังอ่ะอ่ะเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวมาม่าพาไปนอนนะคะไปนอนไหมคะ
มันไม่เอา
อืมกินเสร็จแล้วไปนอนไหมคะ อ่ะอ้ำกับยายก่อนอ่า
ยังอยู่
เดี๋ยวนี่กินปลากับกุ้งไหม ปลากับกุ้งอร่อยไหมคะ
บ่มีใครปอกกุ้งให้เลย
จับไหมโรเบิร์ต โรเบิร์ตปอกกุ้งเดี๋ยวมันอ้อเนาะ ลึกตัดครับ
Ja, even proberen.
เออ
บอกเป็นบ่เมียนปอกกุ้งให้แล้วเนี่ยเมีย
อืม เออแล้วปอกเองเลยเดี๋ยวเราก็ปอกไป แม่ป้าตำกุ้งยำมาจังไง
เดี๋ยวข้าน้องบ่ถึง
คุณได้นอนกินอันทาพูดเลย
ยับออกมา
มา อุ้ยน่าเดี๋ยวว่าปากได้วะแซ่บหลาย
ได้ไข่ปลา
อืม เอาไปป่าพอลุงก็บ่มาเนี่ย
โอ้ยหัวดีเนาะว่าไปเบิ่งไก่
เขาไปตีไก่บ่มื้อเนี่ย
อืมวัน
อืม
ตีไก่อยู่ไส
เสาร์ บ้านเฮานั่นดีเงี้ยหนองแมว
กินน้ำไหม อืม
หอยหาหัวหอมบ่
เอาก่อน
หอยมาซั่นเนี่ย
อีหยังก็ไม่ป่ะ หืม
หอยหาหัวก็บ่เห็น
<laughs> หอยหน่อยบ่
หอยบ่
หอยซื้อมาแต่เหิงคือบ่มาทางนี้โอ้เถิงบ่คือบ่มาให้กินจักอันถาดแน่ทาง หน่อยโพดบ่แม่ป่ะ
กัดให้เฮา
จกหาเลย
หอยหน่อยเออนี่เด้ก็ตั้งโรเบิร์ตแล้วบ่กินดอก โรเบิร์ตแล้วบ่กิน
กินเป็นบ่ล่ะ
บ่
ลองเบิ่งแล้วสิติดใจ
โรเบิร์ตแล้วสิหัวหล่อบ้านเขาบ่กินหอย เออ
จากนี้มันเสียบ
ก็บ่จักแนวแซ่บดอก
ย่ามนี่ตัวมันเสียบ
อืม
ตำบักหุ่ง
หอยมุกภูเก็ต
เอาไหมหมูปิ้งเอาไหม หมูปิ้งหมูปิ้ง เอาไหมลูก
เขาลง
เดี๋ยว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 
ยกมาหัว
พูดจบ เดี๋ยวมาม่าทำให้เอาปลาด้วยไปเดียวปลา
Jos, die ook.
ลีโอ
เจ้าไปไสบ่
Oh, daar.
อืม อ่ะ
ตาเอ๋ เอาคำใหญ่ๆเลย
กินข้ามตาเหลือกเลยไปเดียว โอ้ย เนี่ยใส่แม่เลยเย็นแต่พี่เดีย
อาบน้ำ
บัด
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำ
อืม อ่ะ เอ้ยมักหรือไม่ปะ
อ้อมสันดอกตัวน้อยๆ
ไม่ปะน้ำเย็นเพิ่นก็มักแล้วเพิ่งเล่น
มางานกิน
อืม ไอ้ต้มกุ้ง
ขอบคุณครับ
อืมเย็นถึงกุ้งบ่ยังยุบไป เอาไปเลยเอาไปทางคุณเนี่ยเออเอาไปทางโรเบิร์ตเนี่ย
ถึงถึงไว้ละ
คุณเอาไปทาง โรเบิร์ต
Zo'n wereld. <laughs>
น้ำจิ้มแซ่บบ่บ่ได้กินน้ำจิ้ม
กล้ากินปะ
Blijft die staan? <laughs>
ตั้งมาเลยนะ
ไอ้ซิมจัก บาท
In één keer. Hop. Nog eentje.
อืมอืม
เอ้ยน้ำจิ้มแซ่บกับข้าวปุ้นไหมป้า
ประเภทที่ทำส่งเนาะ
เอาเอี้ยงข้าวปุ้นข้าวผมนะ อืม เอาลูกเอา
Oh, thank you. Hier.
เอาลูกอ่ะ
Very good.
ไปเดี๋ยวอ่ะ
Oh, what's up?
อย่างยายบอกเลย
แบบมันสิมาหมูแรงมันจังสิมา
แซ่บเลย
นั่นแหละ ไทยเขาก็ตายยังหมูแรงมันมา มันก็วิ่ง
โอ้ยน้องบิ๊ก เออหนูว่าน้องบิ๊กไปใส่อะ
ว่ามันออกมาพี่
น่าโลกเปิดว่าจะมาตกป่าสุมืออยากได้ตกป่า
ขนมจีน
เอาข้าวปุ้นมาให้หน่อยค่ะ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาไอ้น้ำเดี๋ยวมันอยากอาย อยากอายก็เป็นอายทำไมลูกเต้นใส่เต้นใส่กล้องให้คุณลุงคุณป้าดูก่อนฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาโอ้ยน้ำท่วมโอ่งน้ำท่วมโอ่งน้ำท่วมโอ่งโอ้ยส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกโอ้ยเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
โอ้ยแก้ว
ดึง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 
ป้าเอ๋ก็จะอยากหัวกันเนาะ ป้าเอ๋ก็จะอยากหัวกันเนาะเนาะ
เก้า Double in your hand just bye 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 Op your boso bola just all bye โอ้ยเศร้าจ่อยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอของเรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เอาบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะคุโซบิเดีย คุโซ